สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับอังคารที่ 1 ธันวาคม 2558
และปัญหาของความแห้งแล้งเนี่ยนะคะ วิธีหนึ่งค่ะที่ช่วยแก้ปัญหาได้ก็คือการทำฝนหลวง ปกติเราก็จะเห็นส่งเครื่องบินไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าบางพื้นที่ค่ะไม่สามารถที่จะส่งเครื่องบินไปทำฝนหลวงได้ ทางกรมฝนหลวงเขาก็เลยคิดค้นวิธีใหม่ขึ้นมา เป็นวิธีที่น่าสนใจมากนะคะ แต่ว่าจะทำอย่างไรค่ะ ติดตามกับคุณนจรสใจเกษมเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวิธีการใหม่ที่ว่าก็คือการทำจรวดฝนหลวงครับเป็นการยิงจรวดเข้าไปปล่อยสารเคมีในกลุ่มเมฆเป้าหมายจุดที่เครื่องบินไม่สามารถที่จะบินเข้าไปทำฝนหลวงได้ครับมีจุดไหนบ้างที่เป็นอุปสรรคต่อการบินเรามาดูนะครับหลักๆเลยนะครับก็มีอย่างเช่นพื้นที่ที่เป็นภูเขาสูงชันนะครับหรือว่าเป็นหุบเขาครับหรือว่าพื้นที่ที่เป็นลุ่มน้ำของเขื่อนและพื้นที่ที่ทัศนวิสัยไม่ดีอย่างเช่นกลางคืนหรือว่ามีพายุนะครับซึ่งอุปสรรคเหล่านี้ครับก็ทำให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับก็ได้มีการจับมือครับลงนามบันทึกความตกลงกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศและศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการบินและอวกาศของกองทัพนะครับ ทุ่มงบประมาณ 8,500,000 บาทศึกษาวิจัยทำจรวดดัดแปลงสภาพอากาศหรือจรวดฝนหลวงเพื่อแก้ไขปัญหานี้ครับ
ยังไงก็จะต้องใช้เครื่องบินอยู่จรวดเนี่ยเราไว้ในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดในการที่จะ เข้าไปดำเนินการใช้จรวดเนี่ยยิงเข้าไปเพื่อเป็นพลุเพื่อแทนที่จะเป็นลูกเห็บก็ให้เป็นน้ำฝนนะครับอันนี้ก็จะลดความเสียหายจากพืชพันธุ์ทางการเกษตรของเรานะครับ
ครับฟังแล้วอาจจะเข้าใจยากนิดนึงยิงขึ้นไปแตกตัวในอากาศนี่ยังไงนะครับเรามาดูวิธีการทำจรวดฝนหลวงนะครับเริ่มแรกเลยนะครับเรดาร์เขาจะตรวจสอบก่อนว่ามีพื้นที่ไหนที่เหมาะจะทำฝนหลวงบ้างนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะส่งข้อมูลกลับมาถ้าวิเคราะห์แล้วพบว่าเป็นพื้นที่ที่เครื่องบินไม่สามารถที่บินเข้าไปได้เจ้าหน้าที่ก็จะขับรถหน้าตาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับมี ติดตั้งจรวดเอาไว้นะครับขับเข้าไปในรัศมี 10 กิโลเมตรของกลุ่มเมฆเป้าหมายครับจากนั้นระบบก็จะทำการคำนวณครับองศาการยิงรวมไปถึงเวลาในการแตกตัวแล้วก็ปล่อยสารเคมีพอคำนวณเสร็จก็ยิงจรวดขึ้นไปบนอากาศอย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ยนะฮะอย่างเช่นข้างๆเนี่ยนะครับจากนั้นครับพอถึงเวลาที่กำหนดนะครับจรวดก็จะแตกตัวออกมาแล้วก็ปล่อยสารเคมีทำปฏิกิริยากับอากาศนะครับเพื่อให้เกิดความชื้นนะครับให้ความชื้นมารวมตัวกันแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนครับมีการคาดหมายกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าจรวดลูกแรกที่จะสามารถยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าได้น่าจะเริ่มในปี 2559 ปีหน้านี้แล้วครับแต่ว่าจะสามารถทำฝนหลวงนะครับที่เกิดจากจรวดอย่างเต็มรูปแบบได้ในปี 2561 ครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรก ที่เราจะร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานทั้งในกระทรวงกลาโหมนอกกระทรวงกลาโหมเพื่อใช้ในการช่วยเหลือประชาชนแล้วก็พัฒนาประเทศได้อย่างดังจริงจังและประสบความสำเร็จถ้า เราสามารถทำจรวด ฝนหลวงเนี่ยได้จำนวนและก็ราคาเพราะนั้นเราก็อาจจะแบ่งเบาว่าพื้นที่ไหนที่เหมาะสมเนี่ยเราก็ไปใช้เครื่องบินก็จะได้ไปทำที่อื่น
จริงๆแล้วเรื่องของการทำฝนเทียมด้วยจรวดเนี่ยนะครับหลายประเทศก็ได้ทำกันหนึ่งในนั้นก็คือประเทศจีนครับประเทศจีนเนี่ยนะครับก็ประสบปัญหาภัยแล้งไม่ต่างจากไทยแล้วก็มีการคิดค้นวิธีการทำฝนเทียมหลากหลายวิธีครับนอกจากการใช้จรวดแล้วนะครับยังมีการใช้ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานยิงกระสุนที่บรรจุสารซิลเวอร์ไอโอไดด์ขึ้นไปแตกตัวที่กลุ่มเมฆที่เห็นชัดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือตอนที่มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปักกิ่งปี 2551 จีนได้ใช้จรวด 1,100 ลูกนะครับระดมยิงใส่กลุ่มเมฆเพื่อให้ฝนตกก่อนที่กลุ่มเมฆจะเคลื่อนมาถึงพื้นที่ที่จัดพิธีเปิดโอลิมปิกครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยนะก็เอาต้นแบบแล้วก็ข้อมูลจากจีนเนี่ยนะครับมาปรับให้เข้ากับข้อมูลทางสภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศของไทยนะครับแล้วก็คิดค้นขึ้นมาเป็นจรวดฝนเทียมที่เตรียมจะใช้งานอยู่ในขณะนี้ครับ
ฟังแบบนี้คือต่อไปพื้นที่ไหนแล้งส่งจรวดขึ้นไปเครื่องบินนี้แทบไม่ต้องบินแล้วหรือเปล่าฮะ
จริงๆแล้วยังใช้อยู่ทำควบคู่กันไปนะครับคุณภาสิทธิ์คุณผู้ชมครับเพราะว่าเครื่องบินยังคงเป็นหน่วยหลักในการขึ้นบินทำฝนหลวงนะครับแต่ว่าจุดไหนที่เป็นอุปสรรคต่อการบินถึงจะใช้จรวดเท่านั้นเพราะว่าค่าใช้จ่ายแล้วก็งบประมาณในการยิงจรวดต่อหนึ่งลูกณขณะนี้เนี่ยยังสูงกว่าการขึ้นบินทำฝนหลวงครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณนพจรสครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรอดูกันนะฮะปี 61 ใช้เต็มรูปแบบนะครับกันพรุ่งนี้ครับเที่ยงวันทันเหตุการณ์สวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ